สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบนะคะ สวัสดีแม่ๆนะคะ อ่าวันนี้เราก็ได้ทำการสั่งอาหารนะคะให้กับน้องช้างนะคะในซุ้มของเรานะคะทั้งสี่เชือกนะคะแม่ๆ อ่าวันนี้ขอขอบพระคุณนะคะ อ่าพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านนะคะที่ร่วมนะคะสนับสนุน นะคะ ทุกอย่างเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเสื้อนะคะหรือวัตถุมงคลนะคะจากบ้านช้างกวยอาเจียงนะคะ อ่านี่คือ รายได้ส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็ นำมาสั่งนะคะอาหารให้กับน้องช้างนะคะเป็นอาหารเสริมนะคะนอกจากเรากินหญ้าแล้วนะคะเราก็สั่งเป็นสับปะรดเป็นกล้วยเป็นอ้อยนะคะ อ่า หรือผลไม้ต่างๆได้นะคะนี่ ก็ขอบคุณทุกคะแนนนะคะที่แม่ๆร่วมสนับสนุนกันมานะคะ อ่าก็จะสั่งให้น้องช้างได้กินทุกเดือนนะคะแม่ๆได้วัตถุมงคลไปบูชาแล้วก็ส่วนหนึ่งนะคะก็ได้ อ่าช่วยค่าอาหารช้างด้วยนะคะขอบคุณพ่อๆแม่ๆทุกท่านนะคะที่ร่วมสนับสนุนกันนะคะ อ่าทีนี้ก็ ว้าวุ่นเลยนะคะ เจออาหารช้างเข้าไปนี่ว้าวุ่นเลยนะคะสองแม่ใหญ่ ไม่ยอมกินหญ้าเลยนะคะเจอสับปะรดเข้าไป อ่าห่วงหน้าพะวงหลังนะคะ อยากกิน ฮะอยากกินนะคะ มองทำตาปิบๆเลยนะคะ อ่าแม่ใหญ่ทองคูณแม่สมใจมองไปทางเดียวกันหมด บอกอยากกินสับปะรดแล้วนะคะ อ่ะหญ้าที่ให้ไม่ยอมกินเลยวันนี้ ไม่ยอมกินหญ้าเลยนะคะ อยากเปลี่ยนอาหารแม่ใหญ่ทั้งสองบอกอยากเปลี่ยนอาหาร อ่าส่วนลูกสาวของเรานะคะ พี่ควานก็พาไป อาบน้ำ ถูตัวนะคะ อ่าอาบน้ำถูตัว เพราะว่าเจอสับปะรดแล้วโยกซ้ายโยกขวา โยกเยอะกว่าเพื่อนนะคะ น้องใจบุญ อ่า อาบน้ำสบายตัวนะคะ อ่าเดี๋ยวเอามาให้พี่แก้วด้วยนะคะ อะไรคะพี่ควาน
ก็เริ่มแล้วครับ
เริ่มอะไรเอ่ย
เริ่มพัง
โอ้เริ่มพัง น้ำหนักเยอะบ่
ก็นานแล้วครับ ก็เริ่มสึกหรอเป็นธรรมดา
อ่าช้างเหยียบบ่อยๆใช่ไหมคะ
ครับผม
ช้างเหยียบบ่อยๆเริ่มจะ สึกหรอเริ่มจะแตกเริ่มจะพังนะคะ
แตกเพราะอะไรรู้ไหมแตกไม่ใหญ่ครับ
ก็ แม่ใหญ่เหรอ
ไม่ใหญ่รู้เลย
แม่ใหญ่หนักไง พ่อพาน้องใจบุญ อาบน้ำนะคะอาบน้ำ ขอบคุณทุกคะแนนนะคะจากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ ที่ได้สนับสนุนวัตถุมงคลนะคะ หรือเสื้อนะคะ แล้วก็จะได้ทำการสั่งสับปะรดอย่างนี้ให้ช้างของเราได้กินทุกเดือนนะคะกินทุกเดือนนะคะ หรือแม่แม่ท่านใดแบบ อยากจะสนับสนุนนะคะ ได้เลยนะคะก็จะยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะหนึ่งตรงที่เราสั่งมานี้นะคะ จำนวน สามพันแปดร้อย คะแนนนะคะแม่แม่ สามพันแปดร้อย คะแนนต่อหนึ่งคันรถนะคะ ท่านใดอยากจะสนับสนุนก็ยินดีนะคะยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ อ่าเดี๋ยวจะเอามาให้พี่แก้วด้วยนะ พี่แก้วนะคะ ให้กินทุกเชือกเลยนะคะให้กินทุกเชือก เอาสายหลุด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แก้วเดี๋ยวแก้ว
เดี๋ยว
ใจเย็นๆ เดี๋ยวเปิดน้ำให้พี่แก้วหน่อย กินน้ำ โอ้โห ดูท่ากินน้ำสิ
ชิวเลย
กินเยอะด้วยนะคะ ถ้ากินก็น่าจะเป็นถังนะคะเป็นถังได้เลย หนุ่มหน้ามนนะคะ เดือนหน้าก็สิบเก้าปีเต็มนะคะสิบเก้าปีเต็ม อ่าใกล้จะถึงวันเกิดพี่แก้วแล้วนะคะ แม่แม่ท่านใดอยากจะเลี้ยงอาหารพี่แก้วก็ได้นะคะยี่สิบพฤศจิกายนนี้นะคะ เต็มสิบเก้าปีนะคะสิบเก้าปีเต็มแล้วนะคะ เกิดวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนนะครับแม่ๆนะคะ ยืนกินน้ำชิลมากนะคะ กินเยอะด้วยนะ
ดูท่าจะเก็บกดนะ
ตัวไหนใจบุญนะ สบายตัวนะคะ เมื่อกี้ เอาไว้ในหลักนะคะเห็นสับปะรดโอ้ยกซ้ายยกขวาใหญ่นะคะ
อยากกิน
พ่อก็เลยพามา อาบน้ำนะคะปลดปล่อยนะคะ
ปลดปล่อยซะหน่อย
เดี๋ยวอาบน้ำเสร็จจะได้กินอาหาร
ใช่ครับ
นะใจบุญเนาะ นะคะ
มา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  ไหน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 มาทำหน้าอย่างนั้น <laughs> มันจะวิ่งไปไหน
จะไปไหนจะไปไหนลูก
ร้อย เอามาเอาไปถอยไป ถอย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 
ก็เดี๋ยวเราจะหา เลิกงามยามดีนะคะแม่แม่ อ่าเลิกงามยามดี
ตกแต่งครับ
อ่าตกแต่งเสริมสวยนะคะ ขนหางนะคะให้กับ อ่าลูกสาวของเรานะคะน้องใจบุญนะคะเพราะว่า หางเขายาวมากนะคะแม่แม่ หางยาวมากแล้วก็จะหล่นนะคะ อ่าแม่แม่ท่านใดที่อยากจะบูชานะคะหรือสนับสนุนนะคะ ขนหาง จะเป็นแหวนเป็นกำไล นะคะเป็นตะกรุดก็ดีนะคะจากขนหางช้าง จากครอบครัวกวยอาเจียงนะคะน้องใจบุญนะคะก็สอบถามได้นะคะแม่แม่นี่ พี่ควานหมายดูใกล้ๆหน่อยหางยาวมากนะคะ
เอา
สลวยสวยเก๋
เอาไง
นี่ ขนยาวเฟี้ยวเลยนะคะ
ยาวมากครับ
แล้วแล้วถ้าไม่ตัดนะคะมันจะมันจะหล่นนะคะ
อืมแต่ก่อนตรงนี้เยอะครับ หล่นหมดแล้ว
อ่าเขาจะหล่นนะคะก็เลยต้อง ต้องทำพิธีตัดนะคะ เดี๋ยวจะหาเลิกวันดีๆโอ้ สะบัดโดนพ่อซะงั้น อ่าจองจับจองกันได้นะคะเป็นแหวนเป็นกำไลได้เลยนะคะ
อืม อืม
ขนหางช้างนะคะ
อืม ไปถูก่อน
ความเชื่อก็คือ
ไป
ปัดรังควานนะคะปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีเสริมสิริมงคลนะคะ อ่ากำไลส่วนหนึ่งเราก็จะเอามาสั่ง อาหารให้กับน้องช้างให้อย่างที่แม่ๆเห็นนี่เลยนะคะ อ่าสั่งจองบูชากันได้เลยนะคะ วันนี้นะคะคุณพ่อก็พา น้องใจบุญนะคะ อาบน้ำแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
เอา
อ่าก็ ต้อง อ่าวันนี้เราก็ได้สั่งอาหารนะคะมาให้น้องช้างในซุ้มของเรานะคะเป็นสับปะรดนะคะจำนวนหนึ่งตงนะคะ สามพันแปดร้อย คะแนนนะคะก็ขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่สนับสนุนนะคะเสื้อ แล้วก็วัตถุมงคลต่างๆนะคะแม่แม่สามารถบูชาวัตถุมงคลหรือเสื้อช่องกวยเจียงได้นะคะเพื่อเป็นการสนับสนุนอาหารช้างไปในตัวนะคะแล้วก็ได้วัตถุมงคลไปบูชานะคะวันนี้เราส่งตัวแทนลูกสาวคนสวยนะคะ
ครับผม
น้องใจบุญแห่งซุ้มกวยอาเจียงนะคะแม่แม่
ครับ
อ่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้อ่าน้องใจบุญควานหมายนะคะ
ครับผม
อ่าขอบคุณแม่ๆทุกท่านนะคะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ
ขอบคุณครับ มามา
อ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม โอ้